ตอนนี้เพื่อนหลายคนก็น่าจะคิดตรงกันเรื่องราวของ Johnny Somali นั้นน่าจะจบลงไปแล้วและไม่มีอะไรที่ต้องพูดถึงคนนี้อีกต่อไปแต่ว่าน่าเสียดายที่เรื่องราวมันกลับไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะว่าเพียจอห์นนี่ของเรายังคง top form ไม่หยุดและออกมาสร้างความวุ่นวายอีกครั้งงานนี้บอกเลยว่าโทษของพ่อหนุ่มสุดเรื้อนคนนี้เนี่ยดูยังไงก็น่าจะพุ่งไปถึง ยี่สิบ ปีได้ง่ายๆเหตุการณ์สุดเรื้อนในครั้งนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย หลังจากที่ Johnny Somali ได้ไปขึ้นศาลในเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกเมื่อไม่นาน ในคดีความเดิมที่เกี่ยวกับการรบกวนร้านสะดวกซื้อ และการละเมิดกฎในที่สาธารณะ จนอาจต้องไปนอนคุกเป็นเวลาหลายปีด้วยกัน ตอนนี้หลายคนก็ได้คาดหวังกันแล้วว่า ขอให้หนุ่มคนนี้ช่วยหยุดพฤติกรรมสุดเรื้อนของตัวเองลงไปบ้างสักนิดก็ยังดี น่าเสียดายทุกอย่างกลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมแทนซะอย่างนั้น ซึ่งก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเพียงแค่ไม่นานหลังจากที่ Johnny Somali ได้กลับมาไลฟ์อีกครั้ง เขาก็เริ่มลงมือสร้างปัญหาใหม่ให้ตัวเองทันทีและสิ่งที่กำลังจะตามมาในครั้งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่สามารถยอมความกันได้เลยด้วยซ้ำ โดยเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา ที่ย่านฮงแดในกรุงโซล ซึ่งเป็นเขตเดียวกันกับที่จอห์นนี่กำลังมีคดีค้างอยู่ก่อนหน้านี้ คืนวันนั้นเอง จอห์นนี่ออกมาไลฟ์กลางถนนตามปกติ และกำลังมองหาใครสักคนเพื่อสร้างปัญหา และเขาก็ได้บังเอิญไปเจอกับสตรีมเมอร์สาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีชื่อว่านานะ ซึ่งตอนนั้นเธอกำลังทำคอนเทนต์ของตัวเองรวมกับสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Slightly Homeless และแทนที่เขาจะเดินผ่านไปหรือว่าทักทายฝ่ายตามปกติ จอห์นนี่กลับเริ่มเดินตามนานะไปเรื่อยๆ โดยระหว่างทางเขาก็เริ่มพูดจาเสียงดัง มากไปกว่านั้นก็คือการที่เขาพูดจาในเชิงคุกคามใส่เธอแบบไม่พัก แน่นอนว่าการกระทำของจอห์นนี่ทำให้สตรีมเมอร์สาวอย่างนานะรู้สึกอึดอัดและกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เธอพยายามวิ่งหนีออกไปจากเฟรมกล้อง แต่จอห์นนี่ก็ยังไม่หยุดและวิ่งตามเธอไปอย่างต่อเนื่อง ไม่นานหลังจากนั้น จอห์นนี่เดินตามนานะไปถึงบาร์แห่งหนึ่งที่เธอกับ Slightly Homeless กำลังนั่งอยู่ เขาเข้าไปในร้านโดยที่ไม่มีใครเชิญ พยายามพูดแทรก พูดเสียงดังจนทำให้เครื่องดื่มหกและทำแก้วแตก และเหตุการณ์ในร้านก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ แถมลูกค้าบางคนในร้านก็เริ่มลุกหนีไป ทำให้บรรยากาศภายในร้านเต็มไปด้วยความกดดันโดย Slightly Homeless ถึงก็ต้องออกไปบอกกับพนักงานในร้านว่า เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกตาม และอยากจะขอให้ช่วยเรียกตำรวจมาจัดการไอ้หมอนี่หน่อย เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะหยุดไอ้หนุ่มจอมเรื้อนคนนี้ยังไง ส่วนนานะก็ดูเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวและรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเอามากๆ สุดท้ายเรื่องนี้ก็ไปถึงมือของตำรวจอย่างเป็นทางการ มีภาพจากสถานีตำรวจเขตมาโพที่แสดงให้เห็นว่า นานะ สไลลี่โฮมเลส และก็ซีน่าสตรีมเมอร์สาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งเคยถูกจอนนี่คุกคามมาก่อนหน้านั้น ทั้ง สาม คนได้เดินทางเข้าไปแจ้งความต่อเจ้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็มีชาวเน็ตบางคนบนโลกออนไลน์ที่ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจถูกจัดฉากขึ้นมาเพื่อสร้างกระแส หรือเป็นเพียงคอนเทนต์เรียกยอดวิวเท่านั้น แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่ออกมาบ่งชี้ว่าถ้านี่เป็นเรื่องที่ fake จริงๆ พวกเอ็งก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะว่า ถ้าพวกเขาเนี่ยแกล้งแจ้งความเพื่อคอนเทนต์แล้วก็คงไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาจะเจอกับข้อหาแจ้งความเท็จ ซึ่งในเกาหลีใต้โทษตรงนี้มันรุนแรงมากๆ ดังนั้นคิดว่าคงเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจอจี้อย่างแน่นอนนอกจากนี้สตรีมเมอร์สาวชาวญี่ปุ่นอย่างนานะ เธอก็ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองที่ถ่ายอยู่หน้าสถานีตำรวจ พร้อมกับบอกทุกคนว่าถึงแม้ว่าเธอไม่อยากทำมันก็ตาม แต่เธอมีความจำเป็นที่ต้องฟ้องร้อง Johnny Somali เพราะไม่ว่ากี่ครั้งที่เธอวิ่งหนีเขา ไอ้หมอนี่ก็จะวิ่งตามเธอมาทุกครั้ง เรียกได้ว่ากลัวขั้นสุดเลยล่ะครับ แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นกลับไม่ได้มีแค่นี้นะสิ เพราะว่าตัวของจอนนี่ยังกลับมาไลฟ์ต่ออีกครั้งที่โรงแรมของตัวเองในคืนนั้น และพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไร เขาเปิดวิดีโอของ Slightly Homeless ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และพยายามพูดเหมือนกับว่าตัวเองเป็นเหยื่อ หรือบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรผิด พร้อมกับบอกว่าไอ้ที่เขาทำลงไปน่ะมันไม่ใช่การคุกคามสักหน่อย ทั้งๆที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาเพิ่งวิ่งตามสตรีมเมอร์สาว และพูดออกไปในไลฟ์ว่าอยากมีอะไรกับสตรีมเมอร์สาวคนนี้โดยถ้อยคำที่คุกคาม และล้อเลียนเหตุการณ์ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเมามัน แถมจอนนี่ยังพยายามพูดจาล้อเลียนใส่นานะอย่างสนุกปาก และท้าทายให้เธอโทรหาตำรวจพร้อมกับหัวเราะเยาะแบบไม่รู้สึกรู้สา ที่พีคยิ่งกว่านั้นก็คือหลังจากที่นานะแจ้งตำรวจไปแล้ว เราจะยังเห็นว่าจอนนี่ยังคงพูดจาข่มขู่นานะว่าเขาจะกลับไปติดตามเธออีกครั้ง เล่นเอาชาวเน็ตถึงกับกำหมัดกันไม่น้อยเลยทีเดียว จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น Legal Mindset คนดีคนเดิมก็พูดอีกครั้งว่า จอนนี่อาจต้องเจอกับข้อหาใหม่เพิ่มเติมอย่างแน่นอน ทั้งเรื่องของการขัดขวางการดำเนินธุรกิจ ทำลายทรัพย์สินในร้านค้าสาธารณะ และแน่นอนที่สุดเลยก็คือการคุกคามและสะกดรอยตามบุคคลอื่น ซึ่งในเกาหลีใต้เป็นข้อหาที่สามารถถูกดำเนินคดีจริงจังได้ทั้งหมด โดยเฉพาะเมื่อมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอที่ชัดเจนแบบนี้ด้วยแล้วล่ะก็บอกเลยว่าไม่รอด Legal Mindset บอกอีกว่าจอนนี่จะต้องถูกส่งตัวกลับประเทศของเขาอย่างแน่นอน แต่ประเด็นสำคัญก็คือก่อนที่จะถึงวันนั้นเขาจะต้องติดคุกในเกาหลีนานแค่ไหน ซึ่งเป็นคำถามที่ชาวเน็ตทั่วโลกกำลังตั้งตารอคอยจนถึงวันนั้นเอง แต่ก่อนที่คำถามนั้นจะได้คำตอบแบบชัดเจน มันก็ดันมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาอีกครั้ง และนั่นก็ยังให้ภาพรวมของคดี Johnny Somali ยิ่งดูไม่ดีมากกว่าเดิม เพราะว่าเพียงแค่หนึ่งวันหลังจากที่ Legal Mindset ออกมาวิเคราะห์ข้อหาที่จอนนี่อาจต้องได้รับเพิ่มเติม จอนนี่ก็กลับมาไลฟ์อีกครั้ง และเริ่มสร้างความวุ่นวายรอบใหม่ทันที และครั้งนี้มันก็หนักข้อจนหลายคนอยากจะลากคอเข้ามาพูดคุยกันสัก สองสามตุ้มเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จู่ๆแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่างพาร์ตี้ก็ปรากฏภาพไลฟ์สดของจอนนี่ที่กำลังเดินอยู่บนถนนในกรุงโซลในสภาพที่ใส่เพียงแค่กางเกงบ็อกเซอร์เท่านั้น ภาพที่เราเห็นอยู่ก็คือจอนนี่กำลังยืนเต้นโชว์อยู่กลางถนนพร้อมกับพูดจาท้าทายให้คนอื่นเรียกตำรวจมาจับเขา ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้หมอนี่ไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่า ถึงอยากจะวอนเจอตำรวจแบบนี้ พฤติกรรมสุดแปลกประหลาดของจอห์นนี่ก็เริ่มบาบอมากขึ้นเรื่อยๆ เขาพูดจาเสียงดังในเชิงว่ากูแค่ออกมาเต้นกลางถนน และกูไม่ควรถูกจับ ในขณะที่ชาวเน็ตที่ดูไลฟ์อยู่ในตอนนั้นก็เริ่มแคปหน้าจอ และโพสต์คลิปช่วงเวลาที่ตำรวจจำนวนมากเริ่มโผล่เข้ามาบนไลฟ์ของเขา ก่อนที่ไลฟ์ของจอห์นนี่จะถูกตัดจบลงไปทั้งแบบนั้น เหตุการณ์นี้กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว และคนที่ติดตามเรื่องราวของเขามาตลอดต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชีวิตไอ้หมอนี่เนี่ยมันคงจบแล้วล่ะ เพราะนี่คือครั้งที่สองแล้วที่เขาถูกจับกุมในรอบครึ่งปีที่ผ่านมานอกจากนี้ Legal Mindset ก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกัน โดยเขาระบุชัดเจนว่า จอห์นนี่วิ่งไปรอบกรุงโซลในสภาพครึ่งเปลือย และท้าทายตำรวจแบบไร้สติ สุดท้ายก็โดนจับไปอีกครั้ง และถึงแม้ว่าเขาจะถูกปล่อยตัวออกมาชั่วคราวในภายหลัง แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือการที่เขาถูกแบนออกไปจากพาร์ตี้ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่เขาสามารถหาเงินจากการไลฟ์สตรีมได้ และตอนนี้จอห์นนี่ก็ได้ปลดล็อกความสำเร็จ ในฐานะสตรีมเมอร์ที่โดนแบนทุกแพลตฟอร์มเป็นที่เรียบร้อย นั่นหมายความว่าในตอนนี้จอห์นนี่ไม่เหลือพื้นที่สำหรับการไลฟ์สตรีมอีกต่อไปแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คงเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า สรุปแล้วไอ้หมอนี่เนี่ยมันโตมายังไง และมีใครสั่งสอนมันบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ก้าวเข้าไปอยู่ในคุกครึ่งหนึ่งแล้วแท้ๆแทนที่จะทำตัวดีๆ เพื่อที่จะได้อย่างน้อยก็โดนลดโทษลงบ้าง กลับออกมาเต้นแรงเต้นกา สร้างปัญหาไม่หยุดหย่อนอยู่ได้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ และเมื่อมองย้อนกลับไปแต่ต้นจนถึงวันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า Johnny Somali ไม่เคยคิดจะหยุด หรือแม้แต่จะเรียนรู้จากสิ่งที่ตัวเองก่อไว้เลยแม้แต่น้อย ก็คงต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเฮียแกเนี่ยจะได้นอนคุกกี่ปีกัน และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ